ทุกคนเบื่อไหมครับผมกับการที่ต้องคอยท่องหนังสือเพื่อเอาไปสอบ คือปัญหาอย่างหนึ่งนะครับผมที่ทำให้คนแบบพวกเราไม่ชอบการเรียนหนังสือ คือการที่เราโดนบังคับให้จำเนื้อหาเยอะๆแบบไร้เหตุผลครับผมเพราะต่อให้เรารู้เทคนิคการจำหนังสือแบบมีประสิทธิภาพ หรือการทำชีตสรุป มันไม่มีใครหรอกครับผมที่ชอบการโดนบังคับให้นั่งอยู่เฉยๆแล้วก็ท่องจำหนังสือหลายๆชั่วโมงเพื่อเอาไปสอบอย่างเดียวครับผมคือทุกๆคนเนี่ยเขาก็ล้วนอยากเอาเวลาไปทำสิ่งที่ตัวเองชอบมาทั้งนั้น และในฐานะนักศึกษาแพทย์นะครับผมเข้าใจความรู้สึกนี้ดีมากๆเลยครับผมเพราะเจอมากับตัวหลายรอบแล้ว แต่เพื่อนๆทราบไหมครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันมีวิธีที่เราสามารถเข้าใจและจำเนื้อหาทุกอย่างได้ โดยที่ไม่ต้องท่องจำแบบที่เราเคยทำครับผมและเทคนิคนั้นเนี่ยครับผมมีชื่อว่า the encoding method ครับที่คนปกติแบบพวกเราครับผมจะมีความจำอยู่ 3 ระดับด้วยกัน แบบ short term memory แบบ working memory แล้วก็แบบ long term memory ครับผม แบบ short term memory จะเป็นแบบที่ต่ำที่สุดครับผม จะเป็นการที่เวลาที่เราเห็นชุดข้อมูลแล้วเนี่ย เราเห็นมันเป็นยังไงก็จำมันไปอย่างนั้นครับ เห็นตัวเลข 100 ตัวเลขก็มองว่าเป็น 100 ตัวเลข และพยายามจำมันไปครับผม ไม่มีการคิดอะไรเลย แค่จำไปอย่างเดียว เราจะจำได้แป๊บเดียวครับผม แบบ working memory เนี่ยครับผมจะเป็นการที่เราเอา short term memory เนี่ยมาประมวลผลบ้างและพยายามตีความและทำความเข้าใจ อย่างเช่น เวลาเราเห็น 100 ตัวเลขนะครับผม เราอาจจะไม่ได้มองว่ามันเป็น 100 ตัวเลขเฉยๆ อาจจะมองว่าเป็น 100 ตัวเลขที่บอกถึงชุดข้อมูลอะไรบางอย่างทำให้เราสามารถเข้าใจมันและจำมันได้นานขึ้นนิดนึงครับผม แต่ว่าอันนี้ก็ยังไม่ใช่ระดับที่สูงที่สุดครับ ระดับที่สูงที่สุดเนี่ยจะเป็น long term memory ครับผม จะเป็นการที่เรานำชุดข้อมูลนั้นเนี่ยครับมาประมวลผลบ่อยมากขึ้นเรื่อยๆครับผม อย่างเช่น เราเห็นชุดข้อมูล 100 ตัวเลข เอามาตีความทำความเข้าใจว่า 100 ตัวเลขนั้นเนี่ยมันแปลว่าอะไร มันมีความหมายอะไรบ้าง และทำแบบนั้นซ้ำไปเรื่อยๆครับผม จน working memory นะครับมันจะถูกเปลี่ยนเป็น long term memory และเราจะสามารถจำมันได้นานมากๆเลยครับผม และเทคนิคการติวหนังสือส่วนใหญ่เนี่ยครับผมเวลาที่เขาอยากจะให้เราจำเนื้อหาได้ เขาจะพยายามใช้ตรงนี้เนี่ยแหละครับผม พยายามจะเปลี่ยนจาก working memory ของเราเป็น long term memory ซึ่งเทคนิคที่ผมใช้อยู่ปกติครับผมเป็นเทคนิคที่ชื่อว่า active recall จะเป็นการที่ใช้ flashcard ตอบคำถามไปเรื่อยๆครับผม แต่หลายคนเนี่ยอาจจะมองว่าเป็นการที่เราถึกจำเนื้อหาไปเรื่อยๆ เพราะว่าเราทำทีละ flashcard จำข้อมูลทีละส่วนนะครับผม แล้วก็หวังว่าข้อมูลทุกอย่างเราจำมันจะมากพอจะมาประกอบเป็นรูปใหญ่ได้ แต่ the encoding method มันไม่ใช่แบบนี้ครับผม มันเป็นเทคนิคที่เราจะใช้ตรรกะและความเข้าใจเนื้อหาจริงๆครับผมทำให้เราสามารถเข้าใจเนื้อหาและจำทุกอย่างได้ ยกตัวอย่างให้เห็นภาพผมก็จะเป็นสมมุติเราเรียนเกี่ยวกับ anatomy ของหัวใจ ตัว active recall จะเป็นการที่เราเอาภาพหัวใจมาแปะ แล้วก็ใช้ image occlusion เนี่ยครับผมปิดทีละส่วนของหัวใจ แล้วก็พยายามตอบครับผมว่าแต่ละส่วนเนี่ยมันคืออะไร แล้วก็ทำแบบนั้นไปเรื่อยๆจนจำได้ครับ แต่ the encoding method เนี่ยผมจะเน้นความเข้าใจซะมากกว่า เราอาจจะมองถึงการไหลเวียนของเลือดครับผมว่ามันไหลไปแต่ละส่วนของหัวใจเจออะไรบ้าง และส่วนไหนต้องถูกกระตุ้นเพื่อให้เลือดไหลเวียนไปได้ครับผม แทนที่เราจะจำได้แค่ anatomy ของหัวใจนะครับ เราจะรู้ anatomy ของหัวใจ เพราะว่าเราเข้าใจฟังก์ชันทุกอย่างและสาเหตุที่มันมีอยู่ครับผม ประมาณนี้เนี่ยครับผมก็คือหลักการของ the encoding method และผมเชื่อว่าตอนนี้นะครับหลายๆคนเนี่ยมีความสงสัยว่าแล้วทำไมเราถึงต้องใช้ the encoding method ด้วย คือจริงๆแล้วเนี่ยครับผมปกติแล้วตัว short term memory กับ working memory ของเราเนี่ยครับผมความจำ2ระดับแรกเนี่ยมันมีความจุที่สามารถเต็มได้ครับผม อย่างเช่นเพื่อนๆครับน่าจะเจอวันที่เราอ่านหนังสือเรารู้สึกว่าอ่านแล้วมันไม่เข้าหัวเลย อ่านเท่าไหร่ก็จำไม่ได้ สาเหตุของมันเนี่ยครับคือการที่ short term memory กับ working memory ของเราเนี่ยความจุมันเต็มจากข้อมูลที่เราอ่านเมื่อก่อนนะครับผมหรือก่อนหน้านี้สักแป๊บหนึ่ง มันเลยเปลี่ยนเป็น long term memory ไม่ทัน ก็แปลว่าเราไม่สามารถรับข้อมูลใหม่ๆได้ทันครับผม แต่การใช้ the encoding method นะครับผมเป็นการที่เราสามารถเปลี่ยนข้อมูลใน short term กับ working memory ของเราให้ไปอยู่ใน long term แปลว่าเราจะสามารถมีความจุตรงนั้นที่โล่งอยู่ครับผมสามารถรับข้อมูลใหม่ๆได้ แล้วก็ไม่เจอปัญหาการที่อ่านหนังสือแล้วไม่เข้าหัวครับผม เราจะสามารถอ่านได้เรื่อยๆนะครับผมถ้าสมมุติเราทำ the encoding method ได้ถูกต้อง และส่วนตัวผมมองว่า the encoding method เนี่ยเป็นเทคนิคการติวหนังสือที่ค่อนข้างจะมีประสิทธิภาพ แล้วก็มีความน่าเชื่อถือมากๆเลย เพราะมีงานวิจัยรองรับเยอะมากๆเลยครับผม อย่างเช่นในปี 1972 นะครับ ก็คือคุณเครกกับล็อกฮาร์เนี่ยได้ทำวิจัยเกี่ยวกับเรื่องนี้ แล้วก็ได้ข้อสรุปว่า the encoding method เนี่ยสามารถช่วยคนแบบพวกเราจำเนื้อหาได้ดีขึ้นจริง ๆ แต่ว่าเขาก็ค้นพบอีกอย่างนะครับผม ว่าการติวหนังสือทุกอย่างนะครับผมจะสามารถแบ่งเป็น 2 ประเภท ก็คือ the shallow encoding แล้วก็ the deep encoding ครับผม shallow encoding จะเป็นอีกคำหนึ่งที่เรียกว่าการติวหนังสือที่ไม่มีประสิทธิภาพครับผม มันจะไม่ช่วยให้เราเข้าใจข้อมูลได้ลึกซึ้งพอที่เราจะจำได้ครับ แต่ deep encoding นะครับผมเป็นอีกคำหนึ่งที่เราเรียกการติวหนังสือที่มีประสิทธิภาพครับผม มันจะทำให้เราสามารถเข้าใจเนื้อหาได้จริง ๆ จนเราสามารถจำมันได้ครับ แล้วเขาก็ได้ยกตัวอย่างเทคนิคการติวหนังสือมา 3 แบบนะครับผม ก็คือแบบ structural phonetics แล้วก็ semantics ครับผม แบบ structural ผมจะเป็นการที่เราจำว่าแต่ละอย่างเนี่ยมันหน้าตาเป็นยังไง อย่างเช่นผมมีแขนให้ใช่ไหมฮะ ผมอยากให้เพื่อนๆจำว่า anatomy ของแขนคือยังไง เพื่อนๆก็จำว่าอันนี้คือแขนของผม แล้วก็จำว่าหน้าตาของแขนของผมเนี่ยเป็นแบบนี้ อันนี้จะเป็นการจำแบบ structural ครับผม แต่ว่าเราจะไม่ได้เข้าใจอะไรเกี่ยวกับแขนเลย เขาก็เลยมองว่าอันนี้นะครับเป็นการติวหนังสือแบบ shallow encoding ในส่วนของ phonetics ครับผมจะเป็นการที่เพื่อนๆจำว่าตัวนี้นะครับผมมันเรียกว่าแขน และการที่เราเรียกอันนี้ว่าแขนเนี่ยมันออกเสียงแบบไหน และมีน้ำเสียงแบบไหน มันจะเป็นการที่เราจำว่าแต่ละส่วนเนี่ยเรียกว่าอะไรและออกเสียงยังไงครับผม เหมือนกันครับผมเราก็จะไม่ได้เข้าใจว่าจริงๆแล้วเนี่ยแขนมันคืออะไรแล้วมันทำอะไร เราเลยจะไม่สามารถเข้าใจมันจนจำได้ครับผม เขาก็เลยมองว่าอันนี้ก็เป็น shallow encoding method อีกแบบหนึ่งแต่แบบที่ 3 ผมแบบ semantic นะครับ แบบ semantic ก็คือจะเป็นการตั้งคำถามว่ามันแปลว่าอะไร อย่างเช่นผมบอกให้เพื่อนๆเนี่ยครับเรียนเกี่ยวกับแขนหรือ anatomy แบบนี้เหมือนเดิมเลยครับผม แต่การติวแบบ semantic เนี่ยจะเป็นการที่เพื่อนๆตั้งคำถามว่า physio ของแขนคืออะไร ฟังก์ชันของแขนคืออะไร หน้าตาของแต่ละส่วนของแขนเนี่ยมันคืออะไร และทำไมแขนต้องมีองค์ประกอบแบบนี้ มันจะทำให้เพื่อนๆเข้าใจว่าที่มาของแขนคืออะไร และทำไมแต่ละคนต้องมีแขน และแต่ละส่วนของแขนทำงานยังไงครับผม มันจะเป็นการเรียนรู้ด้วยการเข้าใจแต่ละส่วน แล้วก็ให้เรานำมาประกอบกันให้เห็นภาพรวมใหญ่ๆครับผมของ topic นั้นๆ เขาก็เลยมองว่าการติวแบบ semantic เนี่ยเป็นตัวอย่างที่ดีของการเรียนแบบ deep encoding ครับผม ดังนั้นครับผมถ้าเพื่อนๆคนไหนที่สนใจทำ deep encoding method ก็อย่าลืมใช้เทคนิคที่ชื่อว่า deep encoding ด้วยนะครับ ถ้าอ้างจาก research นี้ ซึ่งถ้าเพื่อนคนไหนเนี่ยผมรู้สึกว่าการติวแบบ the semantic method ของคุณ Craig กับ Lockhart เนี่ยไม่ใช่สิ่งที่ตัวเองชอบ ก็ไม่ต้องตกใจไปนะครับ จริงๆ แล้วเนี่ยมันมีเทคนิคการติวหนังสือที่มีประสิทธิภาพเหมือนกันครับผม ที่เราสามารถใช้กับ the encoding method ได้ แต่สิ่งที่เราต้องรู้เนี่ยคือสิ่งที่เรียกว่า higher order learning ครับผม คือภาพบนหน้าจอตอนนี้จะเป็นสิ่งที่เรียกว่า Bloom's taxonomy ครับผม จะเป็นคล้ายพีระมิดนะครับผม ที่บอกว่าการติวแบบไหนเนี่ยที่มีผลและมีประสิทธิภาพมากที่สุด และสิ่งที่เราควรเลือกใช้เนี่ยจะเป็นสิ่งที่อยู่ด้านบนของพีระมิดครับผม เพราะมันจะเป็นการติวที่มีประสิทธิภาพมากๆ ซึ่งถ้าให้ผมสรุปง่ายๆให้เพื่อนๆฟังนะครับ ก็คือสิ่งที่เราไม่ควรทำเนี่ยคือไม่ควรเอาข้อมูลมาแล้วก็สักแต่ว่าจำไปเรื่อยๆ แล้วก็ถึกจำเพื่อเอาไปสอบครับผมทำอย่างนั้นเนี่ยเราไม่ได้เข้าใจเนื้อหาอะไรเลย แล้วเราได้แค่เพียงชุดข้อมูลที่เราจำไปครับผม แล้วเราท่องแบบไร้เหตุผลไป แต่สิ่งที่เราควรทำเนี่ยครับผมคือการที่นำข้อมูลที่เราได้มาจากอาจารย์ครับผมไม่ว่าจะเป็นสไลด์หรือว่าจะเป็นคล้ายๆชีตอะไรก็ตามนะครับนำมันมาตีความและทำความเข้าใจแบบของเราครับผมนำมาลองใช้ apply แก้ปัญหา หรือว่าเอามาประกอบกับข้อมูลที่เรามีในหัวครับผม เพราะสิ่งนี้เนี่ยผมจะเป็นสิ่งที่เรียกว่า meaningful learning ครับ และการที่เราเรียนรู้แบบ meaningful ได้เนี่ยจะเป็นสิ่งที่ช่วยให้เราสามารถจำเนื้อหาได้นานมากๆเลยครับ และถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจเรื่อง concept meaningful learning มากครับผม ก็สามารถลองดูคลิปเก่าของผมใน channel ได้ครับ เดี๋ยวขึ้นมาให้มุมขวาบนนะครับผมตอนนี้เลย แต่โดยสรุปนะครับก็คือเราต้องทำยังไงก็ได้ให้การเรียนของเราเนี่ย meaningful ซึ่งเทคนิคการ test แบบนี้ครับผมก็ง่ายมากๆเลย อาจจะใช้เทคนิคที่ชื่อว่า the Feynman Technique ครับผม เพราะมันเป็นการที่เราลองเรียนเนื้อหาด้วยตัวเองก่อน แล้วก็พยายามตีความทำความเข้าใจ แล้วลองอธิบายให้มันง่ายที่สุดเท่าที่ง่ายได้ครับผม ลองจินตนาการดูว่าเราอธิบายให้เพื่อนของเราฟังอยู่ หรือว่าเด็กประถมครับผม และยิ่งเราอธิบายได้ง่ายเท่าไหร่เนี่ยครับผม มันแปลว่าเรายิ่งเข้าใจมันได้ดีมากขึ้นเท่านั้นครับ หรือถ้าเกิดเรามองในมุมมองของจิตวิทยาการเรียนรู้หรือ educational psychology นะครับผม เขาบอกว่าการที่เราจะสามารถเรียนแบบ meaningful ได้เนี่ยต้องมี 3 องค์ประกอบหลักครับผม ซึ่งเขาเรียกว่า elaboration distinctiveness แล้วก็ personal experience ครับผม elaboration เนี่ยผมเป็นการที่เราสามารถนำความรู้ชุดใหม่นะครับผมเอาไปเชื่อมกับความรู้ที่เรามีอยู่ตอนนี้ได้ ยกตัวอย่างนะครับผมสมมุติตอนนี้เนี่ยผมมีความรู้ anatomy ของสมองมนุษย์แล้ว เวลาที่อาจารย์สอนผมเรื่อง abnormality ต่างๆเกี่ยวกับสมองเนี่ย ผมสามารถ visualize ได้แล้วก็เห็นภาพได้ว่าสมองส่วนไหนเนี่ยมัน malfunction เพราะอะไร และมันมีผลอะไรเกิดขึ้นบ้างครับผม อันนี้จะเป็นในเรื่องของ elaboration distinctiveness เนี่ยผมจะเป็นในเรื่องของที่เราสามารถนำหัวข้อที่เราเรียนใหม่ ไปเปรียบเทียบกับหัวข้อที่อยู่ตรงกันข้ามมันได้ครับผม ยกตัวอย่างครับผมก็คือถ้าสมมุติผมเรียนรู้เกี่ยวกับหัวใจ แล้วก็การไหลเวียนของเลือดแบบ oxygenated นะครับ ก็คือพวกเลือดแดงพวกนี้เนี่ยครับ ผมสามารถอธิบายได้ผมว่าหลังที่เลือดแดงมันไหลไปตรงไหนแล้วเนี่ยครับผม หลอดเลือดดำเนี่ยมันจะมาจากตรงไหน แล้วมันจะส่งผลยังไง deoxygenated blood นะครับผมจะไหลเวียนยังไงบ้าง ก็คือเป็นคล้ายๆกับว่าเราเรียนแบบหนึ่งไปแล้ว เราต้องเข้าใจแบบ contrast ของมันด้วยครับผม ว่าหัวข้อที่ตรงกันข้ามกันเนี่ยมันเป็นยังไง เพื่อที่เราจะได้เข้าใจมันจริงๆแบบ meaningful ครับผม และสุดท้ายครับผมก็คือ personal experience ครับผม ถ้าเกิดเราสามารถนำความรู้ที่เราได้รับใหม่นะครับไปเชื่อมโยงกับคล้ายๆ experience ส่วนตัวหรือประสบการณ์ชีวิตของเราได้นะครับ เราสามารถจำมันได้ดีมากขึ้นครับ ยกตัวอย่างคือถ้าสมมุติผมเรียน anatomy มนุษย์เนี่ยหรือว่าการบาดเจ็บของมนุษย์ตรงไหนสักตรงหนึ่งนะครับ ผมสามารถจำได้ว่าการบาดเจ็บอันนี้เนี่ยมันคล้ายๆสิ่งที่ผมเห็นในการ์ตูน มันเลยจะทำให้ผมสามารถคล้ายๆเห็นภาพมันได้ง่ายขึ้นครับผม และพออาจารย์พูดถึงหัวข้อนี้มาปุ๊บ ผมอาจจะนึกถึงการ์ตูนเล่มนั้นที่ผมอ่านตอนเด็กๆ แล้วก็มองว่า เอ้ยการ์ตูนเล่มนั้นพูดอย่างนั้นนี่ ก็แปลว่าสิ่งที่ผมจำมาก็ต้องประมาณนั้น ก็เลยอธิบายให้อาจารย์ฟังไปครับผม คล้ายๆกับว่าเราเอามันมาเชื่อมโยงกับความจำของเราหรือประสบการณ์ชีวิตของเราที่เราเคยเจอมานะครับ มันเลยจะทำให้เราสามารถจำมันได้แบบ meaningful ครับผม ก็โดยสรุปนะผมตามหลักการของ educational psychology หรือจิตวิทยาการเรียนรู้นะครับ ถ้าเราจะเรียนแบบ meaningful ได้เนี่ยก็มี 3 องค์ประกอบหลักครับผม ก็คือ elaboration distinctiveness แล้วก็ personal experience ครับผม คือหลังที่เราได้เข้าใจแล้วนะครับว่า the encoding method เนี่ยมีหลักการประมาณไหนและมันใช้งานยังไง สิ่งต่อมาที่ผมจะพูดถึงเนี่ยคือเทคนิคการเตรียมหนังสือที่ใช้ the encoding method เป็นหลักการครับผม ซึ่งเทคนิคที่พูดในวันนี้ก็จะมีอยู่ 2 อย่างด้วยกัน โดยอย่างแรกนะผมคือการที่เราใช้ Anki Active Recall เหมือนเดิมครับผม เราใช้แอป Anki ครับผมทำ flashcard แล้วก็ตอบคำถามไปเรื่อยๆครับผม แต่ในครั้งนี้นะครับผมการตอบคำถามของเราจะไม่เหมือนเดิมครับคำถามที่เราจะถามเนี่ยจะเป็นสิ่งที่เรียกว่า multi-dimensional question ครับ คือปกติแล้วเนี่ยคำถามที่ผมมักจะทำจะเป็นตอบว่าใช่ไม่ใช่ อันนี้คืออะไร อันนี้คืออะไร หรือว่าตอบ A B C D E ครับผม แต่ว่าในครั้งนี้เนี่ยถ้าเราใช้ the encoding method คำถามจะเป็นแนวอธิบายซะมากกว่าครับผม จะให้เราเน้นการวิเคราะห์ แล้วคิดดูครับผมว่า ถ้าเรานำไอเดียทุกอย่างเราเรียนรู้เนี่ยมา apply กับคำถามแบบนี้เราจะตอบมันยังไง จะเป็นคำถามที่ explanation based ครับผม ยกตัวอย่างคือปกติแล้วเนี่ยผมมักจะมองว่าอันนี้เนี่ยในอังกฤษเป็นอะไร และให้ตัวเองตอบว่าอันนี้คือแขน แต่ถ้าเราใช้ the encoding method ครับผม ผมจะบอกว่าแปะรูปอันนี้ไปในอังกฤษครับผม แล้วก็ถามว่า ถ้าเกิดชิ้นส่วนนี้ครับผมของร่างกาย malfunction เจ้าของร่างกายของนั้นเนี่ยจะเกิด abnormality อะไรบ้าง จะมีอาการอะไรบ้างที่มัน complication หรือว่าจะมีผลอะไรต่อจากนั้นครับผม มันจะเป็นคำถามที่เน้นแนว apply ซะมากกว่าครับผม แล้วก็ไม่ได้เป็นการจำว่าอันนี้คือแขน แต่เป็นการบอกว่าถ้าแขนหายไปเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้น และความสัมพันธ์ของแขนเนี่ยคืออะไร จะเป็นการที่เราใช้ higher order learning ครับผม เราเลยจะสามารถจำเนื้อหาได้ดีขึ้นครับ แต่ว่าก็ต้องระวังนะผมว่าคำถามเหล่านี้เนี่ยบางทีเราอาจจะเกินเบอร์ไปก็ได้ครับผม แบบส่วนตัวผมเนี่ยบางทีผมก็เขียนคำถามให้มันยากจน เกินความจำเป็นไปนิดนึงครับผม แบบข้อสอบเขาถามแค่ A B C แต่ผมดันไปถาม D หรือ E แบบนี้ครับผม มันก็ทำให้เวลาติวเนี่ยผมเสียเวลาติวเนื้อหาที่มันลึกเกินไปแล้วไม่ออกสอบครับผม อันนี้ก็เลยเป็นสิ่งที่ต้องควรระวังนิดนึง ซึ่งวิธีแก้ก็ง่ายๆครับผม ก็คือเราลองติวหนังสือแบบคร่าวๆไปก่อนสักรอบ2รอบ แล้วพอติวเสร็จแล้วเนี่ยครับเราก็ลองไปทำพวกข้อสอบ mock test หรือว่าข้อสอบที่อาจารย์เขาให้มาเป็นข้อสอบฝึกหัดต่างๆนะครับ พอลองทำดูเราก็มาดูว่าเราผิดข้อไหน หรือมีปัญหากับหัวข้อส่วนไหนครับ และพอเรารู้ว่ามีปัญหาหัวข้อส่วนไหนนะครับ ก็ลองกลับมาเรียนเนื้อหาใหม่ครับผม แต่ว่าครั้งนี้เนี่ยอาจจะใช้โหมดการเรียนรู้ที่แตกต่างกัน อย่างเช่นตอนแรกเราอาจจะเป็นการอ่านจาก textbook แต่รอบนี้เราอาจจะเป็นการดูจากวิดีโอคลิป หรือว่าอ่านจากสรุปของเพื่อนหรืออะไรแบบนี้ครับผม หรืออาจจะเป็นการใช้ Feynman Technique ให้เพื่อนอธิบายให้เราฟังก็ได้ครับ การที่เราเปลี่ยนโหมดแบบนี้เนี่ยจะทำให้เราสามารถเรียนรู้การรับข้อมูลแต่ละแบบได้ครับผม เลยทำให้เราสามารถ ฝึกการทำความเข้าใจจากโหมดแต่ละโหมด เราเลยจะสามารถใช้ higher order learning ได้ครับผม และมันก็จะไม่น่าเบื่อสำหรับพวกเราด้วย เพราะว่าแทนที่เราต้องมานั่งกด Anki หรือกด flashcard หรือว่าอ่านหนังสือแบบเดิมซ้ำไปเป็น10 10รอบเนี่ย มันก็ไม่ถูกจริงไหมครับที่มันจะแบบสนุก เราก็เลยอาจจะมองเป็นแบบใช้พวกวิดีโออะไรพวกนี้ให้มันสนุกมากขึ้นก็ได้ครับผม และเทคนิคที่ 2 ผมเป็นเทคนิคที่ชื่อว่า The Feynman Technique มันเป็นเทคนิคที่ผมแอบหลุดพูดมาหลายรอบแล้วผมมา 2-3 รอบแล้วในคลิปนี้ แต่โดยรวมครับผมหลักการก็คือการที่เราอ่านหนังสือไปด้วยตัวเอง พยายามทำความเข้าใจและตีความทุกอย่างให้มันเข้าใจได้ง่ายที่สุด ปรับเป็นคำพูดของเราเองครับผม แล้วก็ลองไปสอนเพื่อนๆดูครับ คือเทคนิคนี้เนี่ยมันค่อนจะดีมากๆเลยเพราะว่าแทนที่เราจะเรียนรู้เพื่อตัวเราเองอย่างเดียวนะครับ เราเรียนรู้เพื่อที่จะให้คนอื่นเข้าใจด้วย มันจะคล้ายๆกับบังคับให้เราใช้ตรรกะแล้วก็ตีความเนื้อหาทุกอย่าง และทำความเข้าใจทุกอย่างแบบจริงๆครับผมให้เราเห็นภาพรวมทุกอย่างเลยจะสามารถอธิบายทุกคนเข้าใจได้ครับผมแบบง่ายๆเลย ซึ่งเทคนิคนี้เนี่ยส่วนตัวปกติผมใช้ในการที่ผมกับเพื่อนหลายๆคนเนี่ยมานั่งกันแล้วก็แบ่งว่าแต่ละคนเนี่ยจะอ่านเนื้อหาไหนมาก่อน และถึงวันที่เรานัดกันเนี่ยครับเราก็มาจับกลุ่มแล้วก็ผลัดกันสอนครับผมว่าแต่ละคนเนี่ยมีเนื้อหาอะไรเรียนมายังไง แล้วก็สามารถอธิบายยังไงแต่ละคนเข้าใจครับผม และบางทีนะครับเราก็จะเตรียมคล้ายๆกับพวก material การสอนมาด้วย มีการทำสไลด์กันเองด้วยครับผม เพราะว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยครับผมการเรียนหนังสือที่มีประสิทธิภาพที่สุด ถ้าอ้างอิงจาก Bloom's Taxonomy นะครับคือการที่เรา create ครับผมหรือนำความรู้ที่เราเรียนรู้เนี่ยมารังสรรค์แล้วก็สร้างอะไรใหม่ๆ ซึ่งในที่นี้ก็คือเราสร้างพวก material การเรียนรู้ของตัวเราเองครับผมแบบสไลด์ที่เราทำเองเพื่อมาสอนเพื่อนๆนั่นแหละครับ เพราะว่ามันคือการที่เราบังคับให้นำข้อมูลเราเรียนจากในห้องเพียงเดียวเนี่ยมาประกอบและสร้างเป็น material ที่คนอื่นสามารถเข้าใจได้ง่าย ๆ และวิธีนี้เนี่ยอาจจะดูว่ามันอาจจะดูหนักนะครับผมถ้าพูดตรงๆแต่ถ้าเราแบ่ง workload เพื่อนดีๆ และมีเพื่อนหลายคนนะครับผมร่วมทำงานกับเราเนี่ยมันอาจจะเป็น environment ที่สนุกสนานก็ได้ครับผมเพราะเราแต่ละคนเนี่ยก็ได้เรียนรู้เนื้อหาที่เราอยากเรียนจริงๆ แล้วก็ได้แบ่งเบา workload ของเพื่อนๆครับผมและตอนที่เราสอนนะครับเราก็อาจจะเปิดโอกาสให้เพื่อนๆตั้งคำถาม หรือว่ายกมือถามคำถามของเรา เป็นคล้ายๆกับ active quizzing session ครับผมก็จะเป็นคล้ายๆ session ที่เราสามารถได้ active recall ไปด้วยกันครับผมโดยที่ไม่ต้องใช้ flashcard เป็นการตอบคำถามให้เพื่อน แล้วก็อธิบายให้เขาเข้าใจมากขึ้นแทนครับ สุดท้ายแล้วนะครับสิ่งที่เราคนต้องควรระวังเกี่ยวกับการใช้ the encoding method เนี่ยคือเราต้องระวังไม่ให้มัน load เรามากเกินไปครับผมเพราะถึงแม้เรารู้เทคนิคการติวหนังสือที่มีประสิทธิภาพมากที่สุดในโลกครับผมแบบ active recall spaced repetition หรือ the encoding method นะครับทั้ง 3 เทคนิคนี้เนี่ยมันไม่ค่อยมีประสิทธิภาพนะครับถ้าสมมติเราใช้มันในขณะที่สมองเราไม่พร้อมรับ เพราะอย่างที่ผมบอกไปนะครับก็คือ working memory กับ short term memory ของเราเนี่ยมันมี limit อยู่ครับมันมีความจุที่จำกัดอยู่ และถ้าความจุข้อมูลนั้นมันเต็มเมื่อไหร่นะครับยิ่งเราอ่านหนังสือไปเท่าไหร่เราก็ไม่สามารถจำมันได้ครับ ดังนั้นเนี่ยครับมันจึงมีความสำคัญอย่างยิ่งเลยครับที่เราต้องรู้จักการแบ่งเวลาพักบ้าง และเมื่อก็น่าจะเห็นดีครับผมว่าปกติถ้าเราอ่านหนังสือ 9 หรือ 10 ชั่วโมงติดต่อกันเนี่ยเราไม่สามารถจำเนื้อหาได้เยอะเท่ากับการที่เราอ่านทีละ 2 หรือ 3 ชั่วโมงแล้วก็แบ่งย่อยเป็น 3-4 วันครับผมก็ลองปรับตารางการติวดูนะครับผมแล้วก็พยายามอย่า overload ตัวเองมากเกินไป และถ้าสมมุติตอนไหนนะครับผมติวหนังสือเรารู้สึกว่าตัวเองเหนื่อยนะครับอาจจะลองใช้เทคนิคที่ชื่อว่า diffuse thinking ดูก็ได้ครับผม มันเป็นเทคนิคที่เรานั่งแล้วก็ปล่อยสมองไหลไปเรื่อยๆครับผมลองจินตนาการนู่นจินตนาการนี่แล้วคิดไปเรื่อยเปื่อยครับผมทำให้สมองเราเนี่ยได้พักบ้างครับผมไม่ต้องคิดเรื่องเรียน ปล่อยให้สมองเราไหลไปตามอารมณ์ครับผมไม่ต้องบังคับอะไรหรือสำหรับบางคนอาจจะลองไปงีบก็ได้ครับผมแล้วก็ปล่อยให้ฝันหวานไปเลยครับแล้วก็ถ้าเพื่อนคนไหนเนี่ยมีความกังวลอีกอย่างหนึ่งนะครับผมก็คือถ้าสมมติอ่านหนังสือไปแล้วกังวลว่าถ้าไม่อ่านหนังสือวันนี้หรือพรุ่งนี้เนี่ยหรือว่าอยากเบรกสักวัน2วันเนี่ยแล้วจะลืมเนื้อหาทั้งหมดหรือเปล่าอาจจะไปลองดูคลิปของผมที่ทำเกี่ยวกับเทคนิคที่ชื่อว่า Space Repetition ได้นะครับเพราะเทคนิคนี้นะครับผมจะเป็นเทคนิคที่บอกเพื่อนๆว่าเราควรจัดตารางติวแบบไหนเพื่อที่เราสามารถติวได้น้อยที่สุดแต่จำเนื้อหาได้ครบทุกอย่างครับผมสุดท้ายนะครับถ้าเพื่อนคนไหนถูกใจคอนเทนต์แนวนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe channel Nerdy Nut ด้วยนะครับผมขอขอบคุณทุกคนนะครับที่ดูคลิปนี้มาจนจบแล้วก็ไม่ว่ายังไงก็ตามนะครับถ้าเพื่อนคนไหนเนี่ยมีไอเดียคอนเทนต์หรือไอเดียคลิปที่อยากให้ผมทำออกมานะครับก็สามารถคอมเมนต์บอกด้านล่างได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะทยอยอ่านทีละคอมเมนต์แล้วก็ตอบทุกคอมเมนต์เลยครับผมแล้วพยายามทำให้ทีละคลิปเลยครับก็ถ้าเพื่อนคนไหนอยากติดตามชม channel ของ Nerdy Nut ต่อนะครับก็สามารถพบคลิปใหม่ได้ทุกวันพุธตอน 4 โมงเย็นนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ